ข่าวดีที่คุณไม่คาดฝันนะคะ ก็คือข่าวดีจากชายแดนไทยกัมพูชา
อือฮึ
ทางคณะทำงานชุดสำรวจไทยกัมพูชานะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วย คนที่ออกมาเผยแพร่เผยแพร่ข่าวนี้คือพลเรือตรีปารัตน์ รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือค่ะ
ครับ อืม
เปิดเผยถึงการสำรวจและปักหมุด ก็คือการการปักปันคือปักหมุดชั่วคราวเนี่ย
เออๆ
ตรงชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณหลักเขตที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า คือตอนนี้เขาเร่งอยู่สองช่วง
อือฮึ
ช่วงที่เกี่ยวเป็นบ้านหนองจันหนองยาแก้วเนาะ
อืม
แล้วมันก็จะมีหมุด อันเนี้ยโบไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
อืม
คือหมุด หลักเขตที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า ระยะแปดจุดสาม
ครับ
กิโลเมตร บอกว่าขณะนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย คือทำร่วมกันเนี่ยค่ะ ไทยกัมพูชานะคะ
ครับ
ปักหมุดชั่วคราวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย รวมใช้เวลาปฏิบัติงานทั้งสิ้น สิบหก วัน คณะทำงานชุดสำรวจร่วมไทยกัมพูชา ปักหมุดทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก หมุด
ครับ
คืออาจจะงงว่า อะ ทำไมหลักเขต ห้าสิบสองถึงห้าสิบเก้า แล้วทำไมมีตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบหก หมุดก็คือเขาปักถี่มากๆค่ะ
อือฮึ ครับ
ห่างกันไม่แน่ใจ ยี่สิบ เมตร หรือ ห้าสิบ เมตรนะคะ ปักปักปักไป เพื่อให้มันขีดเส้นถึงกันได้อย่างแม่นยำนะคะ
อืม
ถือเป็นความคืบหน้าสำคัญในการจัดทำข้อมูลอ้างอิงร่วมกัน
ครับ
ระหว่างสองประเทศ ทั้งนี้ก็มีคำอธิบายเพิ่ม การสำรวจดังกล่าวเป็นกระบวนการทางเทคนิค ตามมาตรฐานสากลที่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย เพื่อให้ทั้งสองประเทศมีข้อมูลภูมิประเทศที่ตรงกัน ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการปรับเปลี่ยนเส้นเขตแดนในขั้นตอนนี้ เดี๋ยวโบจะกลับมาอธิบายนะคะว่าทำไมนะคะ
อือฮึ
สำหรับขั้นตอนถัดไปคือการบินโดรนสำรวจภาพถ่ายทางอากาศ เพื่อจัดทำข้อมูลแผนที่ที่มีความละเอียดและแม่นยำสูง ข้อมูลทั้งหมดจะถูกรวบรวมเสนอให้ประธาน เจ บี ซี ของทั้งสองประเทศ พิจารณารับรองอย่างเป็นทางการก่อน
อืม
และเมื่อข้อมูลได้รับการรับรองเสร็จแล้ว ฝ่ายไทยจะหารือกับฝ่ายกัมพูชาเพื่อเข้าสู่กระบวนการเตรียมการสร้างรั้วชายแดน แหม หลายคนชอบคำนี้ใช่ไหม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมการผ่านแดน ป้องกันการลักลอบการกระทำผิดกฎหมายทั้งปวง พร้อมเสริมความชัดเจนในการบริหารจัดการพื้นที่ร่วมกัน ทั้งนี้รั้วดังกล่าวเป็นเครื่องมือบริหารจัดการแนวชายแดน ไม่ใช่เส้นเขตแดนใหม่อะ
ครับ
มีตรงไหนงงไหมคะ
อืม ไม่มี
อันนี้คือกระบวนการที่อยู่ใต้กลไกที่เรียกว่า เจ บี ซี เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เจ บี ซี ก็คือกลไกใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
อือฮึ
เนอะ ซึ่งการปักหมุดครั้งนี้มันสำคัญเพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่มีการพิพาทกันว่าที่ตรงไหนของใคร แต่จริงๆแล้วการปักแบบนี้เขาก็ปักมาเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
ตลอดเขตแดน จ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม ดังนั้นครั้งนี้ก็ถือว่าโอเคหลังจากที่มีการปะทะกันมากมาย ยังสามารถกลับมาทำงานร่วมกันเพื่อแก้ปัญหาได้
ได้
อันนี้โบจึงบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆ
เออ
เพราะว่าพอคนเห็น success แล้วอะว่าเอ้ยมันทำได้นี่
อือ ๆ
มันสำเร็จแล้วนี่ แล้วถ้าตรงนี้ใครอยู่ล้ำเส้นกันก็ย้ายกลับไปฝั่งตัวเอง
เป็นนิมิตหมายอันดี
มันจะทำให้คนเข้าใจว่ามันมีวิธี
คือ คือพอเราปักหมุดเราเห็นชัดเจนแล้ว สองฝ่ายยอมรับตรงกันนี่พื้นที่นี้ฉัน
ใช่
ของฉัน ของเธอปุ๊บ ตามมาเลย สร้างรั้วชายแดน
ใช่
อา
ใช่ แล้วก็อันนี้ลำดับต่อไปก็คือตรงเนี้ยแหละ
ครับ
หลัก หลักหมุด สี่สิบ กว่าๆ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด หรืออะไรทำนองนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งตรงอยู่ในจุดที่พิพาทกันหนักสุด
ๆ ครับ
ที่บอกว่ามีการตั้งค่ายผู้อพยพอะไรตรงนั้นนะคะอืม
อืมๆ ซึ่งเราไปทำตรงนั้นแล้ว
ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นต่อจากอันเนี้ยค่ะ
โอ้โฮ
ซึ่งอันนี้เขาใช้เวลา สิบหก วันใช่ไหมคะ
เออถือว่าเร็วนะ
ตรงนั้นก็คงไม่หนีกันเท่าไหร่
เออ
ขออย่าให้มีใครไปขัดขวางการทำงานของทหารเขาทั้งสองฝ่ายเขาทำร่วมกัน
ครับ อืมๆ ครับ
นะคะ ถ้ามีใครไปขัดขวางไปประท้วงไม่เอาไม่อยากให้ปักเนี่ย
มันล่าช้าอีก
ใช่ แล้ว แล้วถ้างั้นถามว่าคุณจะใช้วิธีอะไร
เออ
อ่าอันนี้คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วก็ work
ครับผม อะก็เป็นข่าวดี
อืม เป็นข่าวดี
นะครับ
ซึ่งอาจจะไม่มีใครสนใจ เพราะว่า
เพราะตอนนี้มัน เรื่องน้ำท่วมมันมาแรงกว่า
ใช่ จะต้องขอแสดงความยินดีกับคณะทำงานนะคะ
เออ ครับผม
โอเค อธิบายนิดนึงเมื่อกี้ที่เขาใช้คำว่าชั่วคราวอะค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไร ก็คือว่า เอิ่ม ถ้าจะเปลี่ยนเส้นเขตแดนมันต้องเข้าสภาค่ะ
อืมๆ
กระบวนการตรงนั้นจะเกิดหลังจากที่ปักหมุด
ครบแล้ว
เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรแล้วเนาะ ตอนนี้มันมาประมาณ
เออ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นน่าจะอาจจะอีกหลายปีมากๆนะคะ
อา ๆ
หลังจากที่ทุกอย่างเคลียร์แล้วถ้าสองฝ่ายเนี่ยมีความประสงค์ที่จะทำให้มันเป็นทางการไม่ใช่ชั่วคราวใช่ค่ะ
ถาวรแล้ว เออ
ต่างฝ่ายก็ไปเอาเข้าสภาของตัวเองค่ะ
ครับ
อ่า แต่ถ้าให้โบบอกนะคะ โบคิดว่าหมุดชั่วคราวมันก็จะอยู่เป็นหมุดชั่วคราวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตลอดไป เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่
อ้าว
อยู่กันได้อย่างดี
อืม
โดยที่ไม่มีใครรู้สึกว่า เดี๋ยวพอจะเอาเข้าสภาก็จะมีอีกอะ
อืม
คนของแต่ละประเทศอะ
อื ม
เสียดินแดน
อา นะ
อืม
มันจะทำงานกันยาก ก็ให้มันอยู่กันแบบนี้แหละ
ก็คือก็คือมันจัดการเพื่อให้อยู่กันได้ไง
คือผมรู้สึกว่าต่อให้มันมัน มันเป็นหมุดชั่วคราวก็จริง แต่มันก็บ่งบอกว่าอธิปไตยของใครอยู่ตรงไหนนะ
อืม
มันก็ทำให้บ้าน่เรือนที่มันเคยรุกล้ำกันมาแต่ก่อนเนี่ย
ใช
มันก็ต้องย้ายกลับให้มันเข้าที่เข้าทาง
มันคือจุดที่แท้จริง
เออใช่
อ่าแต่ถ้า แต่ถ้าถึงขั้น ซึ่งวันหนึ่งมันก็จะไปถึงอะนะ ถึงตรงนั้นก็ค่อยคอยดูกันอะว่าจะมีใครมาป่วนไหมไง
เออๆ ครับ
เออ
ก็ต้องรอดู
แต่ณวันนี้ก็คือ อ่ะ คนเขาอยู่กันอย่างสงบด้วยเส้นที่ถูกขีดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์
อืม
ค่ะ
นะครับ